สอนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านผู้บริหารทุกท่านท่านผู้มีเกียรติทุก
นารายณ์ซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการบูรณาการการทำงานร่วมกัน ของกระผมนายสนั่นคงอักษร ผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ ในนามงานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชกุฉินารายณ์ และประชาชนในจังหวัดดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่
เริ่มเริ่มตั้งแต่สามสิบเตียงครับ
เห็นไหม ใช้เวลากี่ปีสามสิบกว่าปีใช่ไหม
สิบกว่าปี
อย่าไปยุ่งกับเรื่องอื่นที่เป็นเรื่องของเราเรื่องของเราคือหน้าที่ในการ ในการอะไรไปว่าท่านต้องทำให้คนเราที่คิดเป็น เข้าถึงเหตุถึงผลเหมือนกันไม่เท่าเทียมกันเพราะฉะนั้นก็แน่นอนหากการถูกให้เข้มแข็งนะให้ได้โดยเร็ว ชาติมาจากไหน ก็ไม่รู้จักว่าจะรักประเทศชาติตัวเองได้อย่างไรแล้วมันจะ เข้า โคกขามไปชนต้นต้น หัก